วันนี้ก็คือเป็นรถดั้มบรรทุก 5 ตัน คันนี้นะคะเราแต่งชุดกันชนหน้าเป็นแฮมเมอร์นะคะต้องแถมเป็นแม็กเลนโซ่แท้ให้ลูกค้าเลยจะเป็นโช้คบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือใส่ 2 ตัวพร้อมกับแหนบชุดนี้สามารถบรรทุกได้จริงแน่นอนนะคะ 5 ตันค่ะ อันนี้เดี๋ยวยกให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่า ซุ้มล้อมันจะแยกกันกับตัวนี้ แต่ถ้าอีกอู่หนึ่งซุ้มล้อจะติดไปกับตัวดัมนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับน้องมิตซูสายลุยอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องพามาลุยและมาบุกกันถึงชลบุรีนะคะ วันนี้เรามากันที่แพปลาดุกทองนพคุณ ใครที่อยู่ละแวกนี้มาอุดหนุนลูกค้าน้องได้นะคะ อยู่แพปลาดุกนี่เลย นะคะ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าลูกค้าแพปลาเขาใช้รถอะไร วันนี้ก็คือเป็นรถดั้มบรรทุก 5 ตันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะเราแต่งชุดกันชนหน้าเป็นแฮมเมอร์นะคะ แล้วแฮมเมอร์ของเรานะคะ ถามว่ามันดียังไง มันเป็นเหล็กที่แข็งแรงมากๆนะคะ เป็นเหล็กที่ได้คุณภาพมาก ตัวนี้ถ้าลูกค้าอยากติดตั้งก็สามารถปรึกษาได้นะคะ แล้วก็ตรงนี้จะมีเป็นกันชนอีกระดับหนึ่งเลย เพราะว่ามันจะเป็นยางแข็งๆนะคะ เพื่อป้องกันการชนอีกทีหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นห่วงแดงนะคะ สามารถใช้งานได้จริงนะ ลากได้แข็งแรงนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นโลโก้ฝากระโปรงนะคะ ซึ่งไม่ติดไม่ได้เลยนะ ไม่หล่อเลยนะ เดี๋ยวมาดูด้านข้างต่อเลย ตรงนี้นะคะเห็นไหมคะว่าไฟของตัวเนี้ยเขาจะมีไฟสปอตไลท์ให้นะคะมาดูตัวนี้ค่ะ อย่างที่น้องบอกไว้ประจำนะคะ ลูกค้าน้องต้องได้ของดีนะคะ น้องแถมเป็นแม็กเลนโซ่แท้ให้ลูกค้าเลยนะคะ น้องใช้ยางของ Coswin MT นะคะ ก็จะเป็นของหลิงหลงนะคะ ตัวนี้ซีรีส์ยางอยู่ที่ 26575R16 นะคะ ก็คือแก้ม 75 แล้วก็ ขนาด 16 นะคะ ถ้าเป็นบรรทุกขนาดนี้ตัวนี้เลยค่ะ ยางบรรทุกสำหรับบรรทุกได้เต็มที่เลย เพราะว่าตัวนี้เป็นผ้าใบ 10 ชั้นนะคะ โอเคเนี่ยมาดูความหล่อนะคะ ใส่หยดน้ำคู่กันกับยางคอสวิน ดอกยางของเราก็สวยนะคะ เป็นดอกยางลึกหน่อยนะคะสำหรับลุยนะคะ ที่ขาดกันไม่ได้นะคะ ฟิล์มกันสาดเบ้ามือนะคะ ตัวนี้ก็เดี๋ยวฟิล์มน้องติดให้เป็นตัวของเซรามิกแท้นะคะ ฟิล์มเซรามิกของเรารับประกันให้ 10 ปีเต็มนะคะ มาดูด้านข้างกันค่ะ ดัมตัวนี้นะคะเป็นของอีกอู่นึงนะคะ ตัวนี้ที่กาญจนบุรี ก็คือเรามี 2 อู่ที่เราดีลอยู่และติดตั้ง ก็คือจะมีกาญจนบุรีกับร้อยเอ็ดนะคะ แต่ตัวนี้ลูกค้าขอเลือกเป็นที่นี่ ลูกค้าชอบทรงเหลี่ยมๆของเขาแบบนี้นะคะ แล้วตัวนี้นะคะ ถ้าเป็นตัวนี้แตกต่างจากตัวที่เรารีวิวก่อนหน้ายังไงก็คือ ตัวเนี้ยคิ้วล้อมันจะอยู่กับชุดตัวรถนะคะ แล้วเวลายกดัมมันจะขึ้นแค่ตัวนี้มาดูด้านล่างนะคะ อันนี้ตัวเด็ดเลยถ้าสำหรับ 5 ตันนะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือเพลาลอยของ TCPY นะคะ ใส่คู่กันกับกระทะบรรทุกของ TCPY ขนาด 16 นิ้วนะคะ ใส่คู่กันกับยาง 265 75 R16 นั่นเอง TCPY รับประกันได้นะคะ บรรทุกได้จริง 5 ตัน ไม่ต้องกลัวเพลาหักแน่นอนค่ะ มาดูชุดช่วงล่างกันต่อเลย ช่วงล่างนะคะ จะเป็นแหนบตัวนี้เขาเรียกว่าแหนบ2งอนะคะ ก็คือมันจะมีงอหน้ากับงอท้ายเพื่อป้องกันการหลุดง่ายๆนะคะเป็นงานที่ช่างอู่นี้รับประกันได้ว่าบรรทุกได้จริง 5 ตันแน่นอนนะคะ เพราะเขาทำรถที่บรรทุกเยอะกว่านี้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโช้คกันนะคะ โช้คตัวนี้จะเป็นโช้คของ Auto Plus นะคะ ก็เป็นโช้คบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือใส่ 2 ตัวพร้อมกับแหนบชุดนี้สามารถบรรทุกได้จริงแน่นอนนะคะ 5 ตันค่ะ แล้วมาดูกับชุดลากจูงกันอีกนะคะชุดลากตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กแข็งแรงเลยนะคะ อันนี้มาพร้อมกันกับตัวกระบะชุดนี้จากท่ามะกานะคะ โอเค ฝั่งนี้นะคะ นี่อันเนี้ยตัวก่อนหน้านี้ถ้าต่อที่อู่นี้จะไม่มีกุญแจล็อกให้ แต่ตัวนี้นะคะใส่กุญแจล็อกมาเรียบร้อยแล้ว ก็คือจะป้องกันความปลอดภัยให้กับฝาถังน้ำมันนะคะ ถ้าเราไม่มีตัวนี้ก็คือมันจะโล่งๆเลย อาจจะอันตรายนะคะแล้วคราวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมายกดัมให้ดูนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีรีโมท2แบบ มีรีโมทในตัวรถและรีโมทด้านนอกนะคะ ถ้าเราต่อที่อู่นี้นะ อันนี้เดี๋ยวยกให้ดูนะคะ เห็นไหมคะว่า ซุ้มล้อมันจะแยกกันกับตัวนี้ แต่ถ้าอีกอู่หนึ่งซุ้มล้อจะติดไปกับตัวดัมนะคะ ให้ดูตรงกระบอกดัมนิดนึงนะคะอันนี้เราสุดแล้วนะคะ จะประมาณนี้ แต่ยังไม่เอาลงนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปก่อน <laughs> ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ น้องฝากไว้ด้วยนะคะ ทุกๆอาชีพสามารถซื้อรถได้นะคะ ขอแค่กล้าปรึกษาเซลล์ก็น้องนะคะ เป็นเซลล์ออนไลน์ของมิตซูเซโคย่านะคะ แล้วชอบแต่งอะไรที่มันแตกต่างนะคะ ถ้าลูกค้าชอบความต่างเหมือนน้องกรุณาทักหาน้องนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแนะนำต่อด้วยเผื่อมีเพื่อนเผื่อมีญาติพี่น้องต้องการรถแบบนี้นะคะ ยังไงคลิปนี้น้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวดูกันว่าคลิปหน้าน้องจะพาไปที่จังหวัดไหน เดี๋ยวเราเจอกันอีกค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ